ไปจอบเบิ่งกองข้าวครับ ไปครับผม มาแล้วพี่น้อง นี่เลยครับ ใหญ่เลย ใหญ่เลย สุดยอดพี่น้อง สุดยอด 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 ของแรกพ้อเลย ไปเบิ่งกับครับ ไปเบิ่งกับ ไปเบิ่งกับ เอ้า มาอีกแล้ว แต้มหนึ่ง ย่างมาพอดีมันเข้ากับครับ โอ้โห เอา ไป สวยอยู่พี่น้อง ตัวนี้พอเท่าๆ นี่แหละ โอเคครับ มื้อนี้หมานสองตัวนี่แหละ ครับ มื้อนี้ก็คงสิฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สุดยอด